สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ท่านครับ เอาเดี๋ยว อ่ามาลองแลนนะครับ วิ่งบนบนถนนเบิงนะครับ ว่ารอบรถนี่จะเร็วขึ้นหลายบ่นะครับ เดี๋ยวผมสิให้น้องมันเหยียบจำเลย อันพังบ่พังก็เรื่องของมันครับ <laughs> มันที่ซ้อมเองดอก <laughs> นะครับ เอาอย่างมาเป็นการทดลองคือเก่าครับ นะครับบ่บ่ต้องซีเรียสเรื่องพังบ่พังนะครับ เดี๋ยวเจ้าของรถเขาซ่อมเองนะครับ โอ้ ตะกอนฟันน้ำบ่แตก ล่าสุดโอ้ย เอาเร็วขึ้นหลายครับ โอ้น้องใหม่เนี่ยยังไม่ใหญ่ด้วย ลองเมืองครับลองเมืองความเร็ว โอ้ย โอ้ย ตายตายตายโอ้ยเนาะ มันก็สมมาเขาดานี่ <laughs> ขี่รถก็ได้ โอ้
เอามึงเข้าไปหน่อย
โอ้
โอ้สามสามพันเจ็ดอยู่เนี่ย
อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งรอบครับเดี๋ยวผมสิขึ้นไปเบิ่งน้ำมัน เบิ่งหน้าปัดครับเข็มไม้เดี๋ยวสิลองแล่นเบิ่งครับ ไปแล่นมาผุนก็ได้
โอ้ยสุดเลย
บนสุดบ่
ล่าง
เดี๋ยวกลับกลับกลับรถก็ได้ โอ้ยกลับแท็กซี่บ่กลับรถก็ได้
เรื่องสงสัย
รอบนี้สามพันเลยครับ
สงสัยพ่อละครับ
เอาพอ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  เอาครับ เอาพอประมาณครับเอาพอประมาณ เอาละเขาสี เขาสีว่าอีก
แล้วยิ้ม รับใหม่แล้ว
เออ เอาพอประมาณ เข้าไปก่อน
ฮะ
เป็นตาพังครับเบิ่งส่งล่ะ <laughs> เพราะว่ารอบนี้รอบรอบนี้ขึ้นมาหลายครับรอบรถนี่รอบคือมันต่างแห้งครับ จริงๆรถน่ะ ถ้าเดิมๆนะผมผมกล้าท้าเลยว่าเหยียบจำนี่
สามพันเจ็ดเหลือหัวนี่
เหยียบจำนี่บ่ บ่ซ้ำนี่แน่นอนเนาะถ้าเหยียบถ้าเหยียบจำนี่ถ้าถ้าวัดกับมอเตอร์ไซค์นี่น่าจะประมาณสามสิบได้บ่ถึงบ่ ถึงบ่สามสิบมอเตอร์ไซค์
โอ้ มันเกือบอยู่ว่ะ
เดิมเดิม เดิมเดิม
เดิมๆบ่ทันใส่สปริง
อืม อืม ถึงบ่ บ่น่าจะถึงเนาะ
ก็น่าจะถึงเหล่าตัว
เพราะว่า บ่บ่เร็วปานใดแต่ว่า อันนี้คือรอบรอบ รอบอัดขึ้นหลายขึ้นแล้วก็อีกอย่าง อ่ากำลัง กำลังอัดฉีดได้หลายขึ้นครับ เอา ฝากไว้นำครับสปริงสร้างประสาน นะครับบ่มีโฆษณาแต่ว่าเดี๋ยวรีวิวให้เรานะครับ อีกตัวหนึ่งผมมั่นใจในในในประสิทธิภาพคือ เอ่อ อ้ายเราเป็น เอ่อ จะได้ละขึ้น อาจารย์เทคนิคนะครับ ของคูโบต้าเรานะครับทุกมื้อนี้ปัจจุบันเพิ่นน่าจะเศร้าแล้วล่ะนะครับ เพราะว่าเอามั่นใจในคุณภาพกันแล้วกันนะครับ มั่นใจในคุณภาพเดี๋ยวจะได้กะ ถ้าสนใจก็จังสอบถามเพิ่นเบิ่งได้ครับสร้างประสาน นะครับเอา ผมเชื่อว่า เอ่อ สายคู่ นะครับสายคู่โบต้าน่าจะรู้จัก อ่าเพิ่นนะครับหลาย นะครับเอาฝากไว้นำครับ นี่แหละประสิทธิภาพของการทำงานบ่ว่าจะเป็นการดัน การไถ การวิ่งบนถนน นะครับคือรถนี่แรงม้าคือจัดจ้านขึ้นนะครับในคาดหาสิบแรงม้า นะครับถือว่าประสิทธิภาพนี่ ขึ้นมาอีกหนึ่งเท่าโตนะครับขึ้นมาอีกหนึ่งเท่าโต นะครับ ถ้าเดิมๆครับถ้าบ่ใส่นี่คือคือต่างกันหลายนะครับถ้าให้ผมแนะนำผมว่าใส่ดีกว่า นะครับคือมันจะเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานรถนี่ได้สูงขึ้นนะครับ ยิ่งรถเฮาใส่เวทใส่หยังมาจั่งซี้น้ำหนักหลายขึ้น เฮาต้องเพิ่ม แรงม้าจักหน่อยครับ เพราะว่ามาจากโรงงานนะครับถามว่าดีบ่ดีแต่ว่าเขาอาจจะล็อกรอบล็อกหยังไว้เพราะว่าบ่ให้แรงม้ามันอัดฉีดเต็มที่นะครับ เอาครับสำหรับการรีวิวนะครับการเอาวิ่งบนถนนก็ผมขอคลิปไปประมาณเท่านี้แหละครับผมนะครับ การดันกระดันในเบื้องเลี้ยวนะครับ การวิ่งบนถนนก็จัดให้แล้วนะครับ ประมาณนี้แหละครับ ผมเนี่ย เอาเนี่ย ในเรื่องของ ใส่เลี้ยวนะครับบ่มันใส่ซื่อๆเดี๋ยวจะมันก็ต้องลองให้เบิ่งให้เห็นนะครับความแตกต่างนะครับแต่ว่าบ่ได้ถ่ายตอนเดิมตอนเดิมนี่บ่ได้ถ่าย เอาหลังจากตอนใส่สปริงแล้วนะครับ นี่แหละ แต่ว่า คือคือคลิปว่างหันนะครับว่างหันนี่บ่ว่าจะเป็นไถหรือดันนี่คือการทดสอบครับทดสอบจริงๆเขาบ่ต้องไปขับแห้งขนาดนั้นก็ได้นะครับแต่ว่านี่คือการทดสอบให้เห็นครับ ถึงความแตกต่างนะครับถึงความแตกต่างเขาบ่ต้องไปอัดฉีดแบบ คือจังคลิปเมื่อกี้ก็ได้บ่ต้องไปอัดฉีดแบบเต็มที่ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเราอัดฉีดเต็มที่เร่งรอบ สามพัน ตลอดแนวสั่นก็ คือมันจะ ลดประสิทธิภาพของการทำงานรถนี่น้อยลง เฮ็ดให้รถเราสึกหรอเร็วนะครับคือใส่ได้แต่ว่าก็บ่ถึงกับแบบว่าใช้งานจริงแบบจนเหยียบขนาดนั้นนะครับ นี่คือการทดลองนะครับ นะครับ นี่คือการย้ำว่าคือการทดลองครับ ให้เห็นถึงความแตกต่างนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับผม เอ่อท่านใดที่เข้ามาชมก็ฝากกดติดตามนะครับสำหรับคลิป จากทางของ YouTube บิ๊ก เเทรกเตอร์ ครับ เอาครับสำหรับสาระดีๆ มีความรู้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับจังไหนฝากกดติดตามไว้นำแน่นะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ